วาล์วน้ำเสียปิดน้ำไม่อยู่ อย่าเพิ่งทิ้ง อย่าเพิ่งซื้อใหม่ เราสามารถซ่อมเองได้ ไม่ง้อช่าง วาล์วเดเสียปิดน้ำแล้วน้ำยังไหลอยู่เลยเนี่ยไอ้นี้ไม่ต้องถุมไม่ต้องสื่อไหมก่อนนะเราสามารถที่จะเปลี่ยนวาล์วตรงเรื่องข้างในนี้ได้อันดับแรกเราก็ต้องเอาวาล์วออกมาก่อน ก็ต้องขั้นสกรูที่ยึดแกนวาล์วออกมาก่อน แล้วก็ทอด วาล์วของเขาออกมา อันนี้เปรียบเทียบให้เลยของเขาของไม้ของเขาตุ่มไปแล้วเอาของไม้ที่มีขนาด เท่ากันนะเอามาใส่แทน ขั้นข้าวลบที่เดิมพอ ประมาณนะอย่าแรงมากเกินไปถ้าแรงมากเกินไปแต่เดี๋ยวเกลียวมันจะหวานได้ละ หลังจากที่ใส่วาล์วเสร็จแล้วก็มาทดสอบแล้วมีน้ำรั่วหรือไม่ถ้าไม่มีน้ำรั่วเราก็ลองทดสอบแล้วว่าเปิดปิดแล้วน้ำจะหยุดสนิทหรือไม่อันนี้แค่นี้ก็โอเคแล้ว วาล์วทองเหลืองเนี่ยสามารถจะซื้อออนไลน์ทาง Shopee หรือ Lazada ก็ได้หรือว่าจะซื้อร้านค้าที่มีจำหน่ายก็ได้เอามาเปลี่ยนในราคาประมาณยี่สิบห้าบาทประมาณนี้นะสาระดีๆแบบนี้ติดตามได้ที่ Polsin Channel พ่อบ้านงานช่างสวัสดีครับ